วันนี้ผมขอแนะนำรถขุด IHI สามสิบห้า เจ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถขุดที่มีความสามารถสูงและเหมาะสำหรับงานก่อสร้าง งานปรับพื้นและงานในโรงงานอุตสาหกรรม คันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใบอินวอยครบถ้วน ที่รับประกันว่าไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยเลยทำให้คุณมั่นใจได้ในคุณภาพและสภาพการใช้งานตั้งแต่แรกเริ่ม รถขุด IHI สามสิบห้า เจ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบที่ให้กำลังแรงและเดินเรียบไม่มีสะดุด ประหยัดน้ำมันและสามารถทำงานต่อเนื่องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อเทียบกับรุ่น พี ซี สามสิบห้า คุณจะได้รถที่มีความสามารถขุดลึกและหนักได้อย่างเหนือชั้น เหมาะสำหรับงานขุดดินขนาดกลางถึงหนัก ที่ต้องการกำลังและความแม่นยำในการทำงาน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้คันนี้น่าสนใจคือ ระบบปั๊มนิ้ว และ control สั้นที่ออกแบบมาเพื่อให้การควบคุมการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำ ระบบไฮดรอลิกตอบสนองไวทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางและตำแหน่งการขุดได้ง่ายดายแม้ในสถานการณ์ที่ต้องการความละเอียดสูง ซึ่งเป็นข้อดีที่ช่วยให้การทำงานของบุ้งกีและแขนขุดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนของช่วงล่าง รถคันนี้ติดตั้งแทร็กอย่างคุณภาพดีที่ช่วยให้ยึดเกาะพื้นได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นดินทรายหรือพื้นคอนกรีต พร้อมด้วยใบมีดดันที่ช่วยเกลี่ยและปรับระดับพื้นได้อย่างเรียบร้อยทำให้งานขุดและปรับพื้นเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว คุณจะพบว่าการใช้งานในพื้นที่จำกัด หรือพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงนั้น ไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับคันนี้เลย สภาพโดยรวมของรถขุด IHI สามสิบห้า เจ นั้นเก็บงานเรียบร้อย ไม่ผ่านการซ่อมแซมหรือปรับปรุงเพิ่มเติมมา เพราะทุกระบบได้รับการตรวจเช็คอย่างละเอียดก่อนส่งมอบ ทั้งระบบเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก และระบบไฟฟ้า รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่ารถพร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณรับรถไปแล้ว คุณจะได้รถที่สภาพดีเหมือนใหม่ และมีความทนทานสูง อีกหนึ่งจุดที่คนรักรถชอบมากคือ สีรถคงสภาพเดิมจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบความเป็นต้นตำรับ โดยไม่ผ่านการแต่งเติมมากนัก คุณจะได้เห็นความเรียบง่ายและความงามจากการผลิตดั้งเดิมที่สร้างความมั่นใจในคุณภาพรถขุดคันนี้ ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากสำหรับรถขุดที่มีสมรรถนะและคุณภาพระดับนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถขุดที่สามารถลุยงานหนักในทุกสภาพแวดล้อมได้อย่างจริงจัง และต้องการลงทุนในเครื่องจักรที่คุ้มค่า รถขุด IHI สามสิบห้า เจ คันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หากสนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงและทดลองขับได้ที่บริษัทของเรา เรามีรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คัน ทุกคันผ่านการตรวจเช็คอย่างพิถีพิถัน พร้อมให้บริการขนส่งทั่วประเทศ หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากรับคำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้งาน ทีมงานมืออาชีพของเราพร้อมให้บริการคุณอย่างเต็มที่ ติดต่อเราได้เลยครับ รับรองว่าคุณจะได้รับรถขุดที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ และพร้อมลุยงานในทันที